สบายดี
มา
ป้าลุง เออ สบายดีป้าลุงก่อนลูก ถูสา เว้าถูสา ป้าลุง บอกเอื้อยลอยสบายดีแน่
สบายดีป้าลุง
เอาลอย
อย่าลงมาได้ มันเลิก
มันเลิกลูก บ่ลง ผู้ไปถ่ายคลิปกับเอื้อยลอยผู้
เจ้าสิลงเลยบ่ไอ้แคท
ไป ไป มันเลิก
เออ ลงเบิ่ง อันแล้วล่ะ
เออ เกือบบ่เหี่ย เอ้า เอ้า
ให้มันลงโลดนะ
เอ้า
เฮาสิถิ่มโทรศัพท์ <laughs> มันสิลงไปงมเอามัน
ลอยอย่าไปถิ่มลงน้ำได้
<coughs> จะไปผิดหม่องแหละ หั่นน่ะ บ่เห็นสิกล้าลง แกะมาแต่ไสบัดนี้ เออ หม่องหั้นแหละ หม่องหั้นน่ะ อยู่หั้นแล้ว มาจมขู่นี่ไวๆ มาจมขู่นี่
ลงมาเฮ็ดหยังนี่ เขาสิขึ้นตัวสิลง
อย่ามาไล่ก้นแยงลูก
เอาขึ้น ขึ้น
ใส่ โอ้ย โอ้ย
ยังหมด
แม่เฮ้ย อันแยงขุบนะแม่เจ้ากะ
ไปได้แล้ว
มาเบิ่งดูลอย ลอยมีได้ลอย ลอย ลูกปลาคอลอย
ไปได้แล้วทำนี้
ใส่
อีลอยกล้องตีลังกาเด้อ ผากก่อน ใส่ เก็บ เก็บ อ้าว ผู้สิเก็บกะย่าน
เฮ็ดอย่างนั้นติล่ะ
แม่อยากไข่ อยากกินนม
อุ้ย จุ้ง
อยากกินก็ให้ลูกกินเลย
โอ้ย
ไข่หมวย
เมื่อยอีหยังอีก
ไข่เย็นมา
จ่ายแน่
เออ
ให้เฮ็ดแล่นมาน่ะ คือบ่ย่างมา
อ่ะ สบายดีก่อน ค่ะ อยากกินนมนะ ขอบใจเด้อ
ใจ
ฮะ
พี่น้องเอ้ยบาดแรงแหงมัน
ในประดงเหรอ
ฮะ
ประดก ในประยุกเหรอ
จ้าจ้าจ้า
ใช้ปลาดุกนะ
นี่ใช้ปลาดุกโตค่ะเฮ้ย
ปลาคอลูกหล่ะ
ปลาดุกก็อยู่น้ำแทกโห
โตคือบ่เอาน้ำแท็ก
แทกถ้าว่าสิเอาบ่บ่เพิ่นมาบอกแม่ผัดเข้าบ่ให้
ยัง จำจบเข้าไป
บางคำคือบ่เอาปลาน้ำแท็กนะบางคำก็หาคือกัน
มันกระปูหลายตัวเนาะเขายัง
แล้วปลาอันไหนอยู่ใส่
ไปไง
โคม
นี่
นะฮะพี่อ้ายปลา โอ้ยสร้างแม่งอันนี้มันมาเวียนเลย
ให้มันรวดเร็วอ่ะ
จ้า เชียงแมงบ่เลย
ไม่รู้
ว้าว
คือฮือฮือ
คันเสียงเราแล้วก็หอบมาใกล้ลงมาเลย
น่ะปลาบอดลอย
ได้บ่ <laughs> สู้ได้บ่สู้
หนูฮิกุ
เสียงรถเราไปจัง
ปลาซิว นี่แต่ปลาซิวมาขว
นี่
อย่าปากเขาเจ้าชิหายนะ
ตายลูกเขาจมหน้ามันนี่
ขึ้นได้ไหมบาทนี่นะ ไอ้
ไอ้จุลิเล่อยู่ยศ
ให้พาถือเกือบลงมา
ปลดเกิบปลดเกิบ
ของน้ำออกลูกของน้ำออก
ปลดเกิบ
ไปทำไม ว่าอาเทีย
บ่ยอมปลดเกิบเขาปลดเกิบบ่สุคน เพิ่นแล้วใส่เกิบลง
โอ้บาดุก
ที่สองเจอกบอีกแล้วปะลุง
กบอีกแล้ว ร้อยกบอีกแล้ว
คือเอากล้ามปูให้นี่กับปูใหญ่นี่
กบอีกแล้วร้อย
ไม่ดีวะ
นี่จ้านี่จ้า เจอกบอีกแล้วจ้า
ให้ว่าปูหน่อย ปั๊ม
บาทที่สองพี่น้อง มีปลาด้วยร้อย
อุ้ย เอาเบิดนี่เด้อ
มันไม่คู
โอ้ยโอ้ยเขาบอกกล้าจับ
อันนั้นไม่ร้อยกบนี่มันสิไปนะรถท่านได้
กล้ามมันเนี่ย
ใส่
หักขาได้น่ะ
หักแล้ว
หักแล้วค่ะ
ปลาคอพี่น้อง
หักแล้วใส่เจ๊
หักแล้วเลยลอย
จะหักขาเดียว
เบิดช่อง
อะไรพูดว่าสิลงมาเลย
เออกับปูนี่เนาะ ทำไมเอานะลอยแม่จะผมเมื่อกี้นะ
เอาให้เล่าดูหัน
มันมีหมองใส่
ให้ปากให้ปาก
พอดีกินตำบักหุ่งเลยทำ
ให้ปากไหน
นี่มากบอะไรอะไร
ใครอย่าปากได้เอ้า2 บาทพี่น้อง
เฮ้ย
<laughs>
ยืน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  เดี๋ยวขึ้นมานี่
เห็ดดีๆลูกเห็ดดีๆ
ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ฟ้ามือน่ะ
หยุดเดี๋ยวเดี๋ยว
บาทที่สามมาดูซิได้กบอีกไหม
ลองเบิ่งดูเนาะมึง
อืม ได้กบโย
บ่มีกบเหรอ
ไม่มีแล้ว
มันอยู่มันขึ้นทางแล้วร้อยกบ
ได้สองตัว
นี่แต่กระปูร้อยบาท
แม่ โอ้ยถือแต่กระปู
ลืมมาส่งยางมาใส่กระปู
จางเจ้าเร็ว
ป้ารู้
อ่ะ
อย่าเสียงดังเลยลูก
ไปเจอบูด
โอ้ย
เข้าห้องนะปไก่ท้องนะสอบห้องนะพี่น้องเลย
มาเด้อมาเด้อ กระปูเขาบ่เอาได้
อืม
พี่อายมันเก็บเครื่องกระคุเลย
เดี๋ยวก็
โอ้ยกูจีจำอองกี่สิวันใด
อันนี้ก็กล้วยยังแต่นะมาปงเลืองปงเลืองยังก็บ่เอา
อ้าวกูก็ได้แต่ตุกหน้าไม่ได้นี่
เขียนได้ไหมเหรอ
เรียบร้อย
แล้วครบ
มันเปียกตั้งแต่ลงมาเถื่อแรกคุณเนี่ย
เอามารอตัวนี้หน่อยนะ
นี่
มันอยู่ได้กระปูนะกูจำออง
นี่
พอที่แทกการ จีจีกระปูถาว่าซะ เอาปลาดุกมาให้ดำเก่าโตได้เศร้าได้เศร้าโตปลาดุก ไอ้ดำเก่าโตกว่า11ห้าโก
มันไม่มีกุ้ง
เออไอ้แคทเฮาลืมถ่ายให้เจ้าซ้ำ
อยู่น้องแผงนะมันอยู่ใน
ใช่นะแม่ลอย
แน่
อุ้ยโกไป
<laughs> แน่ ลงไปเอาเองนะ
เด้งเด้งเด้งจัก
ลูกเจ้าเห็ดเอง
แม่กับขาดเลย
โอ้กบก็บ่ได้ปลาขาวก็บ่ได้
โอ้
เป็นออกเบิด
ไป ดูลงนะตัวนี้น่ะ
เฮ้ยสิทางไหนลง
เกะจองเวิง อยู่กลางน้ำผม
นี่สิเต้บักอันนี้แหละลง
อันดอกไม่เท่
อย่ามองอย่ามองพี่
แม่เจ๊เจ๊
ไม่สาย
แม่เจ๊เจ๊
เจ็บหยังเป็นหยัง
เว้นได้ยัง
แม่เจ๊
กุ้งมีได้ตึง
แม่
ใช้ร้อยโคมเนาะมา
โอ้โหเต็มคุกก่อนเลย
แม่เจ๊เจ๊
เอาถือดูเฮาสิเฮ็ดให้บักไก่มันเจ็บหยังเกาะ
เจ็บยังเดียวนี่ โอ้ย กุ้งถืออยู่ได้ตัวหนึ่ง
อิหยัง
ก็หิน
ถือกุ้งอยู่ได้ เอาให้กุ้ง
กุ้งตัวบักใหญ่บักใหญ่
เอามา
ห้องแม่
สามสิบปีลังกาพี่น้องเอ้ยไล่หงไล่ตาจะเหมือนผีช่างเอาโลด
ให้เอาชมมา
หนาหนา
มา
อย่ามาเชาะ เก็บกุ้งนี่
ให้อีพอเก็บกุ้งลูกอีพอเก็บกุ้งนี่
เก็บน้ำ
เนี่ยนี่กุ้งนี่
ตัวใหญ่อีหลี
มึงเห็นอยู่บ่ไก่มึง เอาแม่รอยกระปูนะ
ใส่
นั่นเลย
ลุงกลมสิมา
นั่นนะ
ลุงกลมสิมาใส่อันกบกวน ดับเลยเนาะ
ไม่ใช่ในเด้อกบนี่กันยัง
ดับกะคัก กบกูน่ะ กบกูน่ะ
มันบ่ดับดอก
จิบอันนี้ไม่ถูกละไป
ผู้ลูกชายแล้ววะเมืองแต่นั่งหนาผู้ใส่
อยากมึงคาเอานี่
อิหยัง
ยืนตำหุ่งก่อนนี่ปูน้อยนี่
เกเสน้ำเกลือ
ให้ดี อยากเก็บไปเลย
ลงอีกอยู่เฮ้ย
อีก
ไม่อยากดูไหน
ลอย คือ เกือบเสียนบ่พูเลยได้ลอย
อ้าวเฮ็ดจังได๋
แม่ แม่ลูกเอาที่ ทำอะไร
แม่งมเอาสิทำอะไรเด้นะพูดขึ้นมาแล้ว
พูดเลยลอย
เออ
เรื่อยๆมันขึ้นมาจริงๆ
จะเอ๊ะได้อยู่ตัวหนึ่งร้อย
ลอยลอยลอยกบลอย
โอ้ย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 เปิดไฟเห็นแล้วได้มันนี่
ไฟเห็นอะไร
ขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นนะแม่จ้ะ
ไหนบาดจะอยู่ใช้กบเห็นได้ไหม
เอาเลย
เออเออ
ลืมเฮ้ย
เออ
นอนนี่ จะอยู่ใช้กบกับว่านี่
ดูเกิดพี่อ้ายลงเรียบร้อย
ใช้เลยโคมหาโคม
เอาโค้งให้อ้ายมึงไม่ลอย
เอ้า ใช่แหละ ไปเอาเด้อเกิบ
โอ้ย
จักแล้วเฮาสิเก็บตัวใด
เนี่ยนี่ มอง
แม่ไก่กินได้แม่ไก่ กินได้แม่
กูอยากเก็บนะกูอยากลงกูอยากอันนั้นนำนะ
เก็บไปได้เหรอ โอ้ย
คำมืดเปิดตากะ จะแม่นลงมานำผีชัง
เก็บได้เยอะ
ผูกกุ้งทั้งตีนบักหลาน่ะ
อะไรยาย
รอยเป็นหู
ต้นเอาเห็นมันติดมันอยู่ทางไหน
เจ๊อะไรแม่ไปสิว
อะไรเพื่อนยินด้วย
ดูเด่นนี่
กุ้งเต็มเอ้ยกุ้งว่าฉันกระปูเต็มขู่เลยพี่น้องล่าสุด
พี่น้อง ผู้ใดเอาน้ำเย็นมาเจงใส่นะ
เอ้ย
เพิ่นถือพื้นถือ
น้องเอ้ยตอนสอนน่ะอีร้อนมาถ่ายหายเฮ้ยลงอีกบาทหนึ่ง
อ่านเลยบอกกันเนื้อบาทเดียว
เมื่อไรลงอีกบาทหนึ่ง
เนาะ
เอาเฮ้ยเสร็จเฮ้ยป้าด
เอาสิแล้วเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
อันเนี้ยอยู่พี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็นเงียบเบิด กระปูนั่นน่ะสิยังเบิ่ง
กุ้งซิวเอานะแม่เฮ้ยนี่
เห็ดบ่เป็นนะเหียเบิดพี่น้อง
เฮ็ดบ่เป็นอันนี้นะเช็ดเอาโลด
อีร้อยมาเสร็จเอานะแม่ร้อย
เฮาเห็ดบ่เป็นมะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะน้อยกล่องตีลังกา
ยกขึ้นได้หรอ
หลายคนบ่
ป้าลุงเอ้ยอดเบิ่งเอาเด้อกระทินถ่ายคลิปให้ เอาจ้าเพื่อคู่นี่
เอาเลยยังบ่ได้แล้วอยู่เนาะลอย
เออ
ร้อยถ่ายคลิปให้เด้อตอนลง ลำบากแห้งพี่น้อง
ลำบากลำเบิกอยู่ช่างเด้
พวน ดึงลงเลิกเมียผัดเตี้ย สักกระเดียวสักกระเดียว
พอเอา
หายเฮ็ดได้บ่มีมือ
โอ้ย
เอาร้อยเราได้กับเรื่องของตูถ่ายคลิปโคมก็ใส่หัวตีมะ
หอยฮะใส่บ่ได้
เออ
โคมมาใส่หัวก่อน พี่น้องเอ้ย
มันเก่าคม
ก็ผมก็ใส่ได้ก็เอาอันซ้ายทั้งเทิงมันออกก็แงะลงตีหัวโคมนะ
เออ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยจะมันยังบัด
โอ้ยแคทกล่องแก้วคือมืด
จำนะเจ้าเนี่ย
จำแล้วมันบ่เห็นอิหยังจักดีเลยในนี่นะ
เงื่องไพ่น้ำเนตี
ก็บ่เห็น ก็บ่เห็นน้ำอยู่กะ
เงื่องไพ่น้ำเนตี
<laughs> เบิ่งเบิ่งซอยแน่
ช่วยด้วย การหาอยู่หากินมันไม่ง่ายเลย
นะเบิ่งผู้นี้เบิ่งผู้นี้
มันไปจะไปทางนั้นมันต่อก็ได้
เออก็มันยังไปบ่ได้เนาะ โอ้
ป้าเขามาในนี้ป้าเขามาในนี้ นี่นี่เขามาในวางกลาง
มันคือปลาลามเหมือนกัน
อันเนี้ยคือบัตรแรกคือบ่
ก็แล้วของคอบาทเดียวนี่ มันไม่ได้คอหลาย เนาะลอย
ถึกเรียบร้อยเอ้ยบัตร
อืม น้องเจ้าคอแต่ว่าเออคอเด้อบัดเดียวนี่
ผมก็คอบาทเดียวเฮ้ย ผมว่าจะคอ2 บาทเนาะ ก็ไม่ได้เลย
เครื่องขู่เลยนะนี่กระปูได้ทำไมถึงกระปู
ของคอบาทเดียวเด้อของข่อยก็บ่ได้คออะไร
ยังร้อย
คออะไรบาท
ถ้าต้องเงียงมาในนี้เพราะว่า
ถืออึกอยู่เลย
โคม
ร้อย ร้อยนะ
มันเบิ่งบ่ได้เออเด้นี่อู้ย อืม อืมแมงไม้ก็ได้
กูอยากร้อย
อยากได้แนวนี้เบิดสุโตเลย <coughs> อันนั้นก็ให้กูบักไก่
ของข่อยคอบาทเดียวเขาบ่ได้คอหลายบาท
คันบักไก่บ่เมื่อมันก็ลงน้ำได้ค่ะ
อืม แท็กมอหยั่วเมื่อติ ตอนนี้ฮ้อนแห้งอยากอาบน้ำล่ะ
เบิ่งดูร้อย พี่น้อง กุ้งซิวเน้นๆถ่ายรูปนะร้อย
ไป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 
ลงล่างลงล่างกดออกเลย